เรื่องร้ายเรื่องดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลวงพ่อวรา หลวงพ่อวราปุญญวโร พระอาจารย์ชื่อดัง ตำนานพญาครุฑสุดยิ่งใหญ่ วัดโพธิ์ทอง บางมด กรุงเทพมหานคร เรียกว่าเป็นธรรมเนียม เมื่อใกล้เข้าสู่ปีใหม่ ย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งในเรื่องดวงชะตาของชีวิตคนและดวงเมือง ดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจะได้รู้และระวังก่อนใคร เพื่อตระเตรียมว่าในปีหน้า เราอาจจะต้องเตรียมพบเจอกับเหตุการณ์ ซึ่งพระอาจารย์วราแนะเตือนสติรัฐบาล โรคใหม่อุบัติขึ้น ระวังพายุ ภัยพิบัติจากน้ำ ที่อาจจะรุนแรงถึงขั้นน้องๆของสึนามิเลยนั่นเอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคำทำนายของพระอาจารย์ได้ทำนายไว้ ต้นปีมกราคม มีเหตุสึนามิภูเขาไฟระเบิดที่ตองกา รัสเซียบุกยูเครนในเดือนกรกฎาคม มิถุนายนมีแผ่นดินไหวแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ของอัฟกานิสถาน โรคฝีดาษลิง ประเทศศรีลังกามีประท้วงใหญ่ ลอบสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ควีนอลิซาเบธที่สองสวรรคต โศกนาฏกรรม อิเทวอน ประเทศไทยมีกราดยิงที่หนองบัวลำพู โกดังระเบิดที่มูโนะ การเมืองวุ่นวาย เด็กอายุ สิบสี่ กราดยิงคนที่ข้างกลางเมือง วงการตำรวจทหาร คนในวงการบันเทิงเสียชีวิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมประเทศไทยต้องระวังอย่างมีสติบ้าง โรคประจำถิ่น พายุยังไม่หมด ยูเครนยังไม่จบ อิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบ คนตายเป็นว่าเล่น สงครามมาจากรัสเซีย ประเทศในแถบเอเชีย อย่างเกาหลีเหนือ ก็ยิงขู่กันไปมา แต่ไม่รบกันสักที ที่บอกว่าพี่จีนจะมาบุก ก็ไม่เป็นไร เพราะประเทศเรามีพระพุทธศาสนาคุ้มครอง ส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถแก้ไขได้ทีละเปราะ เสมือนนายกเศรษฐาตอนนี้เป็นยุคแรก ต่อไปเป็นยุคที่สองและต่อไป ก็มีคนที่สามมีอีก เมื่อก่อนเรามีแปดพรรคจะมีเพิ่มเป็นสิบสองพรรค มีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรัฐบาล ก็จะกลายเป็นฝ่ายค้าน แต่ต่อไป ก็ต้องมาทะเลาะกันเองอยู่ครบเทอมสี่ปีไหม น่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีกต่อไป โรคใหม่อุบัติขึ้น มีโรคเพิ่มขึ้นเป็นโรคใหม่ ระวังพวกยุงให้มากที่สุด ระวังไข้หวัดแต่ละสายพันธุ์มันเพิ่มขึ้น รัฐบาลต้องดูแล ต้องมีการสาธารณสุขต้องดี สายพันธุ์ใหม่ของโควิดก็มาอีกแล้วต่อไปในอนาคตเราจะกลับมาใส่แมสกันอีกรอบแต่การเสียชีวิตจากโรคจะไม่เท่าครั้งก่อนหน้านี้แต่โควิดเชื้อยังไม่หมดสิ้นสักที ยังมีคนเป็นอยู่และไข้หวัดใหญ่ก็มีอีกหลายตัว คนที่จะเสียชีวิตส่วนมากเชื้อลงปอด และติดเชื้อขึ้นสมองในกระแสเลือด จะป้องกันไม่ไหว คนเราต้องป้องกันและรักตัวเองหากเป็นอะไรควรไปปรึกษาแพทย์ และคำถามมีอยู่ว่า มันเป็นโรคที่มาจากห้องทดลองหรือเป็นโรคที่มาจากธรรมชาติ หลวงพ่อวราให้ข้อคิด โรคจริงๆเกิดจากมนุษย์ ที่ยิงขีปนาวุธไปบนท้องฟ้า บรรยากาศข้างบนสภาพเมฆลมฝนฟ้าข้างบน มันทำให้เปลี่ยนแปลงขนาดยิงลงไปในน้ำน้ำก็ยังเป็นพิษได้เลยเพราะสมัยก่อนเราแทบจะไม่มี และถามต่ออีกว่าภัยพิบัติพายุธรรมชาติจะรุนแรง และเมื่อไหร่ยาเสพติดจะหมดไป ประเทศไทยส่วนจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บแต่ก็เอาอยู่ เราอย่าอยู่ในความประมาทและตัวสุราบุหรี่ของมึนเมา ทำให้ตัวภูมิต้านทานของมนุษย์เราแย่ลง ทำลายธาตุขันธ์ของตัวเอง เป็นเหตุก่อมะเร็งและไข้หวัดมากมาย และที่สำคัญที่สุดตั้งแต่วันนี้และอีก สองสาม ปีข้างหน้า ยาเสพติดจะทะลักทะล้นเข้ามาทางเมืองไทยเยอะที่สุด ใช้เมืองไทยเป็นเมืองผ่าน อยากให้เจ้าหน้าที่กวดขัน ปีหน้ายาเสพติดล้นประเทศน่ากลัวและสงครามก็ยังไม่จบทางตะวันออกอย่างรบกันมากมาย ทางสหรัฐอเมริกาเองก็มีการเลือกฝั่ง มีประธานาธิบดีคนใหม่มาโดนัลด์ทรัมป์จะกลับมาอีกทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง คำถามกับหลวงพ่อกลับมาที่แผ่นดินไหว จากการตรวจสอบข้อมูล ประเทศไทยมีรอยเลื่อนที่มีพลังอยู่หลายแห่ง พอแผ่นดินไหวเกิดขึ้น พอรอยเลื่อนโดนแอคทีฟจากแผ่นดินไหว ประเทศไทย จะได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหน หลวงพ่อตอบชัดเจน พอสมควร ทางเชียงใหม่อีสานตอนเหนือและทางใต้ ที่พายุจะมาใหญ่ปีหน้า ระวังช่วงกลางปีถึงปลายปี เข้าพรรษาจะมีพายุเยอะ น้ำก็เยอะ ขนาดน้องๆของสึนามิ ไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียว ประเทศรอบเราปีหน้าก็เจอ เรียกว่าน้ำเกือบท่วมโลก แต่สึนามิในไทยก็มีแต่ไม่เท่าไหร่ เพราะเรายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงอยู่ หลวงพ่อวราเตือน ระวังสะพานถล่ม อาตมากลัวเรื่องการก่อสร้าง บางทีเร่งสร้างไป พวกทางด่วนระวังกลัวมันตกลงมาทับคน ขอให้ระวังอุบัติเหตุสะพานถล่มในกรุงเทพ ตั้งแต่พระรามสองไปจนถึงวังมะนาวอย่าประมาทเชียว และประเทศไทยก็จะมีการประท้วงในอนาคต เกี่ยวกับการขุดคลองคอดกระ จะมีปัญหาคัดค้านประท้วงจากคนในพื้นที่ ต้องเจรจาด้วยวาทศิลป์ที่ดี แต่มัน ก็เรื่องที่ดีเส้นทางเดินเรือ ไม่ต้องอ้อม ไม่ต้องกลัวว่าแผ่นดินสยามจะแตกแยก ไม่มีการที่จะถูกยึดไปอีกแล้ว จะไม่มีตกเป็นของประเทศอีก ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะไม่มีแล้ว จะมีการพัฒนาที่ดีขึ้น ก็จะมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่ควรจะมองว่าการพัฒนาประเทศชาติต้องชัดเจน เราอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาขับเคลื่อนไปได้ดี ส่วนการส่งออก อาตมามองว่าไม่เลวร้าย ประเทศรอบๆของเรามันเลวร้าย เอเชียสหรัฐยุโรป ตะวันออกกลาง พวกนั้นวิบัติถึง เขาทำกรรมมาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว มาถึงเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลวงพ่อวราบอกว่าดูแล้วไม่เลวร้ายอย่างที่คิด เรื่องข้าวและผลไม้ไม่ขาดแคลน การส่งออกดี เทคโนโลยีพัฒนาดีขึ้น ต่อไปไม่ว่าทางจีนพม่าเขมรลาว เชื่อมถึงกันหมด ดังนั้นเศรษฐกิจปี หกเจ็ด ถึงปี หกแปด ทั้งสองปีไม่มีอะไรเลวร้าย ถึงแม้จะกู้เงินมาแจกคนให้ไปประกอบอาชีพ ในเมื่อตัวเองพูดแล้วว่าจะแจก เราก็วิเคราะห์พิจารณาแก้ไข สงครามโลกครั้งที่สามต้องระวัง ยังมีถล่มอีกนะในหลายประเทศ เรื่องการแยกดินแดน นิกาย ส่วนมากจะเป็นสงครามศาสนา สงครามแย่งชิงพื้นที่กันยังไม่จบ มีเพิ่มจากที่เห็นในปีนี้ ที่รบกันอยู่ก็จะมีการเอาคืนกันอีกต่อไป แต่ไม่ถึงที่จะเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม รบกันในโซนของเขาในเอเชียไม่ถึงขั้นนั้น ประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบนิดหน่อยแต่ก็ไม่มาก มาถึงข่าวดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตือนสติรัฐบาล อยากจะให้รัฐบาลช่วยเหลือประชาชน ช่วยกันพัฒนา ถ้าไม่คอร์รัปชัน ประชาชนจะมีความสุข อาตมาพูดอย่างเดียว อย่าให้ไทยปล้นไทย ขอให้มีศีลห้าศีลแปด ศาสนาไม่มีวันเสื่อม คนเราควรดึงสติกลับมาได้แล้ว คนเรากลับตัวได้ ถ้าปัญญาเกิดจะมองช่องทางแสงสว่างของชีวิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเทศไทยต้องพัฒนา พัฒนาบุคคล พัฒนาปัญญา ให้คนมีช่องทาง เพราะคนยังตกงานอีกมากมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีของครุฑตาแผ่นดิน เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และเงินทอง ใครคิดกตัญญูต่อพ่อแม่ ชาติ พระมหากษัตริย์ ท่านจะปกปักรักษา อยู่ที่เราอธิษฐาน บูชาพระพุทธเจ้าดีที่สุด พระพุทธองค์ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ อิติปิโสภควา สวดชินบัญชร หรือสวดบารมีสามสิบทัศ ธรรมะชื่นใจ นาคาหรือกลุ่มของพญานาค นาคเป็นเจ้าน้ำ นาคสวดมนต์ภาวนาตลอด นาคมีตั้งสี่ตระกูล ยาวไปถึงปากอ่าว ตั้งแต่เชียงแสน ยาวไปถึงปากอ่าวนาคราช ที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นครพนมควรบูชา พระอาจารย์วรากล่าวตบท้าย คนไทยควรดึงสติ คนไม่ดี หรือคิดทำไม่ดี กลับตัว กลับใจ มีช่องทาง มีแสงสว่างรอคุณ